รีวิวของเล่นใหม่ Honda Click
ดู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 
ของโคตรใหญ่ ร้านนี้แพ็คมาดีนะใช้ได้เลย แต่ถ้ามันจะพังก็พังที่ผมนี่แหละ กลิ่นหอมเล้ารวนใจ เล้ารวนเล้าเย้ายวน นี่ได้แล้ว โอเค อันนี้ยังมีประโยชน์อยู่ ใช่ได้ นี่ ตัวนี้ก็เป็นชิวใสๆ เพราะที่ร้านมีแบบเดียว <coughs> ทำงานต่อสิ มานี่ เอ๊ะ อะไรเนี่ย อ๋อ มีอะไรน็อตให้ด้วย นี่ก็เป็นชิล ไปเทียบกัน ว้าว ต้องเจาะเหรอ มานี่มานี่ ดูดีใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นกล้องโกโปร บ้างโอเค ตอนนี้เราก็ มาอยู่ในมุมมอง นี้แล้ว ที่ นี่ก็เป็นความผิดของผมนิดหนึ่งที่ไม่ได้อ่านรายละเอียดดีๆ คือมันจะต้อง เจาะชุด ถ้าจะเห็นก็จะเห็นเป็นรูอย่างนี้นะ คราวนี้ เราก็จำเป็นต้องเจาะ เราก็จะใช้ สว่าน หน่อย 4ชิ้นยึดกระจก 2ชิ้นนี้ล็อกนี้แล้วอีตัวนี้ยึดอะไร แต่รู้สึกไม่ค่อยตรงนะอันนี้ เดี๋ยวโอเคไม่เป็นไร หรือเนี่ยไว้เจาะ ถ้าเจาะไม่ใช้นี้ไปเลยดีกว่า เจาะผิดก็เจาะใหม่ไม่มีอะไรมาก คือรถคันนี้คือไม่ได้กะขายไง คือกะใช้เต็มที่เลยเราอยากเจาะเราก็เจาะ แล้วก็เอาเกียร์นี้ยัดเข้าไป แล้วเนี่ย ใช้ไขควงดีกว่า 2 3 4อ๋ออันนี้คือกาวสองหน้าไว้แปะข้างหน้าใช่ไหม และนี่ก็คือผลงานของเรา ดูดีขึ้นมาเหมือนกันนะเนี่ย เวลามุมคนขับก็จะได้แบบนี้ เวลาเลี้ยวหักเลี้ยวก็ไม่ชนนะครับ เห็นไหม เลี้ยวนี่ก็ไม่ชน เอาละ เดี๋ยวเราจะไป ลองวิ่งในหมู่บ้านสักหน่อย ลองดูว่าเวลาสตาร์ทแล้วมันจะมีเสียงกึกกักกึกกักอะไรไหม อาจจะต้องมีเก็บงานนิดหน่อยนะ เขาบอกว่าชิวตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยคือใช้ ชิวเดียวกับ NMAX ปี 2018 ได้นะ ก็เราอนาคตอาจจะมีเปลี่ยนชิวให้สูงขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง ก็น่าจะดี แต่โดยรวมแล้วที่ขับเมื่อกี้คือรถเรามันดูใหญ่ขึ้น <laughs> ดูเต็มขึ้นนิดนึง แต่ว่าเรื่องกันลมก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เนี่ยพอเรานั่งเห็นไหมโทรศัพท์ยังสูงกว่าเลย แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเอาแบบเรื่องความเท่ความหล่อประมาณนี้เราถือว่าใช้ได้เลยนะ ก็เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นการวิธีติดตั้งตัวชิลจากร้านใน Shopee นะครับ คราวหน้าเราจะมารีวิวอะไรก็ โปรดช่วยกดติดตามไว้หน่อยนะ เราจะได้ไม่พลาดเรารีวิวอะไรบ้าๆบอๆแบบนี้ โอเคไปลูกรัก เดี๋ยวพาเที่ยว สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย